ได้เลยตัวเปล่าปื้มห้ามเปลี่ยนด้วยพี่ถ่ายคลิปแล้ว อ่าสองคนเลยครับตัวเปล่า หกสิบหกสิบ ทุกคนห้ามวิ่งเอางี้เลยเหรอ <laughs> เฮ้ยมันต้องลุมลุมมันต้องลุมลุม รุมเรา <laughs> อ่าเริ่มกันแล้วนะครับศึกแรกนะครับอ่า กับป๊อปยุทธนะครับกับ หนึ่งพัน ป๊อปยุทธนั่นเองนะครับผม <laughs> วันนี้จะป๊อปยุทธนะจ๊ะ ง่า ห้ามวิ่งด้วยห้ามวิ่งกูปล่อยเทมรัวๆเลย <laughs> ก็จะดูว่าใครเข้าใครใครเข้าที่สุดท้ายแบบไป ใครเข้าก่อนเข้าหลังก็ได้ครับไม่ต้องที่หนึ่งใครก็ได้เอาเมื่อกี้ใครโดนหัวเด้งนะเนี่ย เนี่ย เอ้ยโอ้บาเลียบาเลียมาหน่อย ปึ๊บ โอ้ยทำไมชิวจังรอบนี้ มาเลยมาเลยรอบนี้แบบชิวๆ เนี่ยรอบนี้ต้องแดดไก่ได้แต่เนี้ยหรือเปล่าวะ หรือมันหลบไก่ อันนี้จำไม่ได้ละ น่าจะแค่หลบไก่ เฮ้ย ยังไงเนี่ยอันนี้จะแกล้งจะแกล้งกูบอกว่าเนี่ย ให้มันนำไปก่อน มา มาได้ข่าวว่าเฟิร์สลองเฮียวเจ๋งเหรอ มามาเอาแล้วคีย์บอร์ดกูเลี้ยวไปทางไหนตรงนู้น มันเลี้ยวไปเองเมื่อกี้ งงเลย เออ ผมนี่ยืนงงเอ้ยไม่ใช่ มามา เฮ้ยไม่มีเทมเวรแล้วเฮ้ยไม่เอาดิโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้ไม่ได้แล้วเนี่ยโอ้โหโปโปโปอ่ะ โปอ่ะ โปอ่ะไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยเอาแล้วทำไมกูเฮ้ยทำไมพี่ที่สามวะ เฮ้ยทำไมพี่ที่สามวะ เมื่อกี้พี่เข้าที่สองไหมเหรอ อ๋อไอคนนี้เน็ตดำนี่ว่ะ โอ้เน็ตดำแม่งหนักกว่าหนักกว่าเดิมอีก <laughs> ไหนดูดิโอ้โห อ้าว อืม อ๋อ เดี๋ยวเรามา อย่ามาแลบกับพี่โจโจโอ้ยที่โดนอะไรมาเนี่ย เฮ้ยมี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 ของดีมีของดีเจอกันเจอกัน ของดีของดี มาโดนไหมล่ะโดนไหมล่ะ โดนไหมล่ะ เอาปะล่ะ เอาละฮะตอนนี้เราจะทำการใช้ skill พิเศษนะครับผมสำหรับการเล่นนะฮะ ดูดูนะครับทุกคนดูให้ดีนะฮะ นี่คือทางลัดนะฮะ ทุกคนไม่เห็นนะทุกคนไม่เห็นตอนนี้ทุกคนไม่เห็นนะ ปึ๊บ <laughs> เฮ้ยเอ้าอยู่ดีทำไมแหลกอะ <laughs> เฮ้ยไม่ได้บั๊กเมื่อกี้เขาเรียกว่าวาร์ป โอ้ ใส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  บอกเลย งะ เนี่ยผมนี่นั่งเก้าอี้หน้าเส้นเลย เอาหมึกมาชิบหายแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหมึกเกือบไป โอ้ปื้มทำไมปื้มโหดจัง โอ้ปื้มนี่แบบ พี่พี่ <laughs> ตัวเปล่าก็ตัวเปล่าดีเอาปะล่ะปื้มเอาปะล่ะ มา จะเอากระบอกอ้าวเดี๋ยวมันมีเร่งติดมาแป๊บนึง อันนี้ขอขอสามสามใช่ป่ะอ่ะพี่ขอพางแป๊บนึงนะ ขอพังแป๊บนึง พังเท่ๆหน่อย ตัวเปล่าลองพังเท่ๆเว้ย พังอย่างนี้ เฮ้ยผมพังไม่บวกผมพังไม่บวก อ๋อ เฮ้ยพังดีๆเพิ่มไม่เอาพังบวกกับ นั่นพังมานั่นอะไรเดี๋ยวดูแป๊บ อ๋อ นี่มันต้องเป็นแบบ แนวแบบ นี่ต้องเป็นแนวสไตล์เกาหลีเกาหลีเกาหลีฟลิปน่ะโคตรเกาหลี น่ะเกาหลีมาก เกาหลี แต่งตัวโคตรเกาหลี โยโย่ใครแรงเยอะกระโดนนะครับ ส่งแบนได้เลยเขาหาแรงเยอะ <laughs> มาแล้ว เกี่ยวครับเกี่ยว ใครแรงเยอะ ไม่ได้แจกไก่อ่ะจริงๆ อ๋อไก่ไก่ไก่โอ้ยโดนโดนโดนเร็ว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  เร็วเร็วโจโจ บอกเลยว่าโจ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 ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เอ๊ะทำไมทำไมป๊อปยูไปไวจังวะ ทีนี้ครับ เอ้า เต็มไปเลย <laughs> ตีเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> โอ้ยเร่งยากมากอ่ะ โอ้ยเร่ง ไม่ได้ไปไหนกันวะเนี่ยแม่งโอ้ยโอ้โหโดนเหยียบหัวอีก โอ้ โอ้โหย ไม่ให้ไป ไม่ให้ไป โอ้ยโดนอีกแล้วอะไรวะไม่ได้ไปไหนกันวะเนี่ยวันนี้ชิบหายละโอ้ย แล้วแบบเดินหน้าเอาแล้วแบบถอยถอย ต้มไปโดนกันหมดเลยครับ อุ้ยชนะแน่นอนชนะแน่นอนเร็วเร็วเร็วปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้าอ๋อ มีคนเน็ตดำ มีคนเน็ตดำอ่ะใจเย็นดิ แต่ผมไม่เห็นมันวิ่งอ่ะ <laughs> เวลาก็ไม่ได้ต่างนี่หว่าแสดงว่าโดนเหมือนกัน ช่างมัน